ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เวลาแสนสั้น อยู่ไกลกันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียวเอาลุกขึ้นมาเลยค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ รักและคิดถึงทุกท่านเลยค่ะ ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพลัง เปรียบเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว
เหมือนคู่แฝด
ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว อ่ะจะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใสดี ไปเฮ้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 เอาเอวอยู่ไหนคะเอวอยู่ไหนเอว ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนดจ้าจ้าจ้า จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำจะต้องลาน้องพี่เฮ้เฮ้เฮ้ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
นั่งเก้าอี้เอานั่งเก้าอี้เอาพี่การมา นั่งเก้าอี้
สนุกจังเลยค่ะ แล้วพบกันในอีกสามเดือนเนาะ
อย่างน้อยเจอกันปีละครั้งก็ยังดี แล้วก็จะเปลี่ยนสถานที่ด้วยนะคะ อ่าได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนดจะจะจะ จำใจงด เสียงเพลงนะบรรเลงเสียที หมดเวลา จำนะต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ต่อไปนะคะขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณนะคะที่ที่
จะไปทิพย์ทัวร์ ใครสนใจบอกได้
ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ
จะไปเสาก้อน
ที่ร่วมมาสนุกสนานด้วยกัน และเราจะพบกันอีกเมื่อหัวใจเรียกหาค่ะ